อากาศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผม กราบสวัสดีไปยัง FC ผู้ที่ติดตามช่องใบปอฟาร์ม ชาแนลนะครับเด้อ กับวันที่ 12 ธันวาคม 2566 ครับพี่น้องครับ กับช่วงแลงๆพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเล่นกับน้องเอครับผม มาซองเมืองน้องเอ มื้อนี้ว่าสิมีควายมาฝากพี่น้องจักตัวมื้อนี้ ก็ห่างหายไปโดยอยู่พี่น้อง ช่วงนี้ก็หางัวหาควายยากเนาะเอเนาะ
ครับผม
มันเป็นช่วงที่ พี่น้องแล้วข้าวแล้วน้ำแล้ว พี่น้องก็อยากหางัวหาควายไปเลี้ยงแล้วมันก็เลยหายากพี่น้องไปรอน้ำบ้านก็บ่ใครได้ ไปน้ำสนามก็บ่ใครมีของพี่น้อง นี่ละมื้อนี้ น้องเอไปรอมา ได้มาจากตัวน้องเอมื้อนี้
มื้อนี้มีมาฝากสองตัวครับผม
สองตัวเนาะ
ครับผม
โอ้
เป็นแม่ท้องทั้งสองตัวครับผม
คือมี มื้อนี้มีแต่แม่ท้องเลยวันนี้
แม่นครับมีแต่แม่ท้องสองตัวครับผม
พี่น้องมีแต่แม่ท้องเด้อพี่น้องเอามาฝากพี่น้องมื้อนี้ เอา บ่เว้าหลายใจห่างพี่น้อง มาเมืองรายละเอียดตัวเลขกันนะ
ตัวแรกเป็นแม่ท้องครับผม ตัวนี้สูง133ครับผม
ครับ
เป็นแม่ท้องท้องประมาณ8 เดือนครับผม
เป็นแม่ท้อง
ครับผม
ท้อง8 เดือนเลยนี่
แม่นครับท้อง8 เดือนครับผม
ท้องพ่อใดครับ
ท้องกับเพชรลำโขงครับผม
ท้องกับเจ้าเพชรลำโขงเนาะ
ครับผม8 เดือนครับผม
8 เดือนสูง133
สูง133ครับผม
เขาเปิดไว้จักบาทเองตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้47,500ครับผม
47,500เนาะ
แม่นครับผม
โอ้พี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับเอามา
ท้องเพชรลำโขง
ครับผม
8 เดือน
แม่นครับสายอ้างสายหนาครับผม
โอ้บักยางไงเด้อพี่น้องเอาพี่น้องพาพี่น้องมาเมือง
ครับนี่ครับ นี่ครับ
อัตลักษณ์หน้าตา
ครับผม
ว่า
นี่ครับ
สิงามถือใจพี่น้องปานใด ครับมาเมืองพี่น้อง
นี่ครับ
เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง
ลูกสามตัวต่อไปครับในท้องนี่แหละครับผม
มีลูกมาแล้วสองตัวนะเนาะ
ครับผมเนี่ยครับ
ลูกตัวที่สามตัวต่อไป
แม่นครับสายอ้างสายหนาครับผม
คนนะพี่น้อง หน้าตาดีเลยพี่น้องเด้ออัตลักษณ์ชัดเจน
ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องถุงน่องขาว
ครับผม
คนนะ กำไรเก่าหน้าหลัง
ครับผม
สายอ่างพี่น้องเมืองรถพะนะป้าตัวพี่น้อง
สายอ่างครับผม เล็บกับบ่ขบบ่ขี้ครับเล็บงามครับผม
เรียบงามหน่อยเยอะ
ครับผมนี่ครับ
เอิกบักพร้าวเบิ่งพี่น้องคนนะ ป้าพี่น้อง
นี่ครับอ่างยางใหญ่เลยครับมึงครับนี่
สายอ่างนะพี่น้องเด้อตัวนี้ เอา ผู้ใดมักสายอ่างตัวนี้แหละครับขนาดพี่น้อง เอาพี่น้องเมืองรอบๆ
ที่สำคัญหางยาวบ่ครับ
เอาลองมึงเอาพี่น้อง
หางโหลดครับผมหางกับไทย
ใส่อ่างเงาดีเนาะ
ครับผม
เอ้ยตัวนี้พุ่นน่ะ ไทยใหญ่เลยพี่น้อง
ครับผม
โดยเฉพาะหาง
แม่นครับหางยาวบ่ครับ
หางก็หางมาพี่น้องเอ้ย
นะครับ
8 เดือนนี่นี่
8 เดือนครับผม
ห่วยมันแม่นอยู่บ่ดิ
8 เดือนแล้วครับผม
เฮาตรวจแล้วแม่นบ่
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องแล้วหมอว่า8 เดือน
ครับผม
ไม่แต่ว่าสายตาไอ้คือว่ามันสิกวางแล้วบ่
ควายอ่างครับผม
กิมมันคือเป็นสีเหลี่ยมๆแล้ว โอ้คักขนาดพี่น้อง ซื้อไปนี่ข้าวเดียวได้กินน้องเลย
ครับผมค้าเดียวครับผม
ข้าวเดียวได้กินน้องเลยพี่น้องมึงรถ เอาท่านใดกำลังมองหาได้พี่น้องเด้อตัวนี้เป็น แม่ท้องพี่น้อง สูง133ท้องเพชรลำโขงใน8 เดือน เอกสารครบป่ะเอ๋
เอกสารครบครับผม
เอกสารครบ
ใบหลอดครบครับผม
เอกสารครบหลอดใบครบมีคลิปตัวท้อง
มีคลิปตรวจท้องให้เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยพี่น้อง น้องเอ๋เปิดไว้ในราคา 47,500 เนาะ
แม่นครับผม
47,500 ราคานี่กะพร้อมส่ง
พร้อมส่งภาคอีสานครับผม
พร้อมส่งภาคอีสานนะพี่น้องเด้อท่านใดกำลังมองหา ควายไปเลี้ยง ตัวนี้เป็นแม่ท้องพี่น้องโอ้คักขนาดพี่น้องเป็นสายอ่าง
ครับสายอ่างครับผม
ตัวยาวพี่น้องเพิ่นได้ลูกมาแล้ว2 ตัวนะเอ๋เนาะ
ครับผม
ได้ลูกมาแล้ว2 ตัวตัวที่3ตัวในท้องพี่น้อง
ครับ
แต่คักพี่น้องพี่น้อง สมน้ำสมเนื้อสมราคาเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
47,500
แม่นครับผม
เอาพี่น้องเอา ท่านใดกำลังมองหากะติดต่อน้องเอเข้ามา ตัวแรกเป็นแม่ท้องเอา จบไปพี่น้องมาเมืองตัวต่อไปครับผม เอาพี่น้องพาพี่น้องมาเมืองตัวต่อไปบัดนี้ตัวที่สอง เอาละละเอียดไปเลยเอ
ตัวที่สองแม่ท้องครับผม แม่ท้องกับส่วนสูง135ครับท้องได้3 เดือนครับผม กับเบิ่มจูเนียร์ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นแม่ท้องกันเนาะ
ครับผม
โอ้มีแต่แม่ท้องนะพี่น้อง
ท้องได้3 เดือนครับตรวจท้องเรียบร้อยครับผมรับประกันท้องครับผม
ตัวนี้เป็นแม่ท้องเนาะ
ครับผม
สูง135
สูง135ครับผม
สูง 135ท้องเบิ่มจูเนียร์ได้3 เดือน
ครับได้3 เดือนครับผม
ได้3 เดือนพี่น้องตัวนี้เป็นแม่ท้องนะพี่น้องเด้อโอ้ผสมเบิ่มจูเนียร์ได้เดี๋ยวนี้
แม่นครับผม
แม่ท้องเบิ่มจูเนียร์อย่างดีพี่น้อง คุณนะโอ้แสดงว่าเจ้าของเก่าเพิ่นนี่ มักควายคักตัวนี้
ครับผม
ใส่พอใหญ่ไปเลย
ใส่พอใหญ่ไว้เลยครับผม
ใส่พอใหญ่ไปเลยพี่น้องตัวนี้ ขนาดมันนี่รู้ไหมจะตัวอะไรเนี่ย
นี่แหละครับตัวต่อไปลูกสามครับผม
ได้ลูกไปแล้ว2 ตัวนะ
แม่นครับผม
ได้ลูกไปแล้ว2 ตัวตัวในท้องตัวที่สาม
แม่นครับผม
ตัวต่อไปตัวที่สามเพิ่นผสม เบิ่มจูเนียร์ไปแล้ว
ครับผม
ท้อง3 เดือนรับประกันท้อง
รับประกันท้องครับผม
รับประกันท้องมีหลอดมีใบ
มีหลอดมีใบครบทุกตัวครับผม
มีหลอดมีใบครบทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เปิดไปได้ไปเลย
ตัวนี้เปิดไว้46,000ครับผม
46,000 บาทเนาะ
แม่นครับผม
พี่น้องตัวนี้ก็เป็นแม่ท้องคือกันเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ตัวยาวๆไหมพี่น้องมื้อนี้ไหม เอาพาพี่น้องมาเมืองหน้าตาของเขาเลยบัดนี้
เอาอย่างนี้
เอา
ครับ
มาถ่ายย้ำเลี้ยงนะพี่น้องเด้อควายกับฟังกินหญ้าเพิ่นก็ บ่นิ่งมาไหนพี่น้องเอาพี่น้องมาลบนะ
ครับ
เป็นควายที่หน้าตาดีนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
วงเขางามทางเขาดีตัวเองเนาะ
ครับผม
ทางเขาดีหน้าตาดีพุ่นน่ะบอกเปล่าย่อนๆพี่น้อง อัตลักษณ์เพิ่นก็
ก็มีแน่ครับผม
คัก คักอยู่ดอกพี่น้องตากระแต้มแก้มกระจำ ปากกาดเจียว แต่ว่าปากแปดดีดีพี่น้องกินยาดีบ่คักเด้เห็นบ่
ครับผมกินหญ้าเก่งแน่นอนครับผม
พุ่นน่ะโอ้คักขนาดพี่น้อง
บ่มีขนค้างเลยครับผม
เปล่าๆย่อนๆแข้งขาดีตัวเองเนาะ
แข้งขาดีเล็บดีครับผม
แข้งขาดี เล็บดีเล็บบ่ครบบ่ขี้พี่น้องโอ้งามอยู่ตัวนี้ คน คักขนาดพี่น้องเอาพี่น้องมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ งามไผงามมันล่ะแต่ว่าผมก็ว่างามมันล่ะแม่นบ่
ครับผม
งามไผงามมันพี่น้องมึงรถพุ่นน่ะป๊าด
ถ่ายดีหางดีครับผม
ยาวอาดหลาดไหม พุ่นน่ะ เป็นควายไทยไงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ควายไทยไง หางยาว พุ่น คักขนาด
เอาไปใช้หญ้าขาเดียวก็อ้วนครับผม
3 เดือนเองนี่
แม่นครับผม
ป๊าดแก ไก่ควายนี่มันสิบ่ อ้างล่างบักใหญ่พุ่นตินี่
ถึงแยกลูกมันออกไปน้ำครับมันก็เลยทันได้เต็มปานใดครับผม
เอาคักคักอยู่พี่น้องคักอยู่นี่ 46,000 ว่าติเอ๋
แม่นครับ46,000ครับผม
46,000ราคานี่ก็พร้อมส่งคือกัน
พร้อมส่งคือกันครับผม
พร้อมส่งคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
หรือสิเอาแพ็คคู่ก็ได้ครับผม
เนี่ยราคาแพ็คคู่เตะ
ครับผม
แพ็คคู่ทองเนี่ยบ่
แม่นครับผม
เอาราคาแพ็คคู่มามึงกันนะ
แพ็คคู่เอา90,000ก็ได้ครับผม
แม่งรถเลย
ลดเลยครับผม
บ่ต้องต่อยากตัวนี้
แม่นครับ
นี่ให้ไปต่อยังไงได้เบี่ยง
ต่อได้อยู่ครับนิดหน่อย
<laughs> ป้าดรถปวดลงเลยแม่พี่น้อง
ลดให้เลยครับผม
สองตัว90,000
ครับสองตัว90,000ครับ
ส่งฟรี
ส่งฟรีฮอดบ้านครับผม
มีแถมยังอีกบ่เดี๋ยวนี้
อันแถมเครื่องตัดหญ้าให้เครื่องหนึงเลยครับผม
แถมเครื่องตัดหญ้าอีก
แม่นครับผม เครื่องใหม่เด้ครับเครื่องตัดหญ้าให้เลยครับ
<laughs> โอ้ยโปรโมชั่นช่วงปีใหม่เด้อน้อง
แม่นครับจัดให้เลยครับผม
ป้าเสียเอคือจัดหนักแท้
ซื้อมาแถมทันได้เบิดอยู่ครับเหลืออยู่เครื่องหนึงพอดี
เดี๋ยวอยู่เครื่องนึงพอดี
แม่นครับเครื่อง
ขันแพ็คครัวไปเลยเด้
แม่นครับให้เลยครับผม
ขันแพ็คครัวไปเลย แม่งเอาพี่น้องเอา ตัวนี้46,000พี่น้อง
ครับผม
ตัวนั้น 47,500
7,500 ครับผม
แต่ว่าขันเอาแพ็คครัว
90,000ครับผม
เสียน้ำ90,000
90,000ครับ
90,000แถมเครื่องตัดหญ้าอีกเครื่องนึง
แม่นครับ
แถมเครื่องตัดหญ้าอีกเครื่องนึงพี่น้องต้อนรับเทศกาลปีใหม่เพิ่นว่า
ส่งฟรีภาคอีสานครับผม
ตัวพี่น้องพี่น้อง
รับประกันท้องทุกตัวครับผม
ฮะ
รับประกันท้องทุกตัว
รับประกันท้องทุกตัว
ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
มีหลอดมีใบครบ
แม่นครับผม
เอาพี่น้องเพิ่นก็มีแต่ผสมตัวดีๆนะพี่น้องเด้อ
ครับผม
ตัวนี้ก็เบิ่มจูเนียร์
ครับผม
ตัวนั้นก็เพชรลำโขงเนาะเอ๋เนาะ
แม่นครับ
หลอดใบครบรับประกันท้อง
รับประกันท้องครับผม
รับประกันท้องพี่น้อง ราคานี่ก็ส่งฟรีเอาพี่น้องเอาท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาโปรโมชั่นก็ตามที่น้องเอบ้านนั่นละ
ครับผม
ครับผู้ใดแพ็คคู่ไปก็เอาเครื่องตัดหญ้าไปเลยเครื่องหนึง
แม่นครับผม
ลดให้อีกต่างหาก
ลดให้อีกต่างหากครับ
90,000
90,000ครับผม
เอาพี่น้องเอาท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามาเอาฝากเบอร์โทรไว้นี่เอ
เบอร์โทร 061 ครับผม
061
058
058
3741 ครับผม
3741เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะ
แม่นครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่น้องท่านใดอยากวิดีโอคอลเมืองตนตัวไหม
ครับผม
ก็ทักแชททักไลน์น้องเอเข้ามาหรือว่าท่านใดอยู่ใกล้สะดวกที่จะมาเมืองตัวจริงที่นาคอกกลับมาเมืองได้ที่บ้านทับประไทยตำบลเกิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพี่น้องบ้านเพิ่นก็อยู่ติดถนนดัดนี่พี่น้องเลยตะวันแดงมหาสารคามออกมาจังหน่อยนะเอเนาะ
แม่นครับผม
ท่านใดสนจิตสนใจอยากเมืองตนตัวไหมกันมาเมืองได้ที่นาคอกพี่น้องทางออกทางเข้าง่ายดอกบ้านมันอยู่ติดถนนเอาพี่น้องเอามื้อนี้ก็มีมาฝากพี่น้องสองตัวครับพี่น้องครับมีแต่ตัวใหญ่ๆความโปรโมชั่นดีๆเอาพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจก็ติดต่อน้องเอเข้ามามื้อนี้มีมาฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับสวัสดีครับ